เกินกว่า 300 เสียงที่พรรคก้าวไกลบอกว่าจะไปชวนหลายพรรคมาจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเป็นมติมหาชนแน่ๆเพราะว่ามันมากกว่า 50% ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับแต่คำถามคือกลไกตามรัฐธรรมนูญต้องอาศัยเสียงสวจะไปถึงไหมสวมีฤทธิ์อะไรจะแผงให้เห็นได้บ้าง
อืม ฤทธิ์อะไร
เกี่ยวกับการเลือกนายกรัฐมนตรี
<laughs>
เดี๋ยวก่อนจะมีวิเคราะห์กันลองดู
ค่ะ
ท่าทีของแต่ละท่านก่อน
ไม่มีแตกแถวใช่ไหมเนี่ย
อย่างน้อยๆ4ท่านคือก็มีที่บอกว่าจะโหวตให้แต่บอกว่าคนอื่นเนี่ยเขาไม่การันตีนะ
อืม อา
คนแรกครับคุณเฉลิมชัยเฟื่องคอนสมาชิกวุฒิสภา
ค่ะ
คุณเฉลิมชัยบอกพรรคที่จะเป็นรัฐบาลต้องไปหาเสียงให้ได้376เสียงเองก่อน
เออ
อย่ามาหวังพึ่งเสียงสวจะไปเอาภูมิใจไทยมาร่วมก็ได้แล้ว ส่วนตัวมีจุดยืนชัดเจนว่าฝ่ายใดรวบรวมเสียงข้างมากได้เกิน250เสียงจะโหวตให้ฝ่ายนั้นเป็นนายกแต่กับสวคนอื่นๆไม่กล้าการันตีจะคิดแบบเดียวกันหรือไม่
อืม
อ๋อโอเคคุณเฉลิมชัยบอกให้นะแต่คนอื่นไม่รู้
อาๆๆค่ะ
อีกคนหนึ่งคุณจเด็จอินสว่างครับบอกรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันบัญญัติเอาไว้มาตรา 6 เรามีหน้าที่รักษาระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขส่วนตัวผมถ้าเสนอชื่อมาเป็นนายพิธาผมไม่รับจะลงมติไม่เห็นชอบเพราะผมจะปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและคำปฏิญาณ
2แล้วนะ3นะคะคุณวันชัยสอนสิริค่ะบอกว่าครั้งนี้พรรคก้าวไกลได้เสียงอันดับหนึ่งก็จริงแต่ไม่ได้คะแนนเสียงเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเกินกว่า251เสียงถ้าเขาสามารถประสานพรรคการเมืองที่มาจากประชาชนได้ทั้งหมดผมว่าเขาก็ขาดลอยแทบไม่ต้องใช้เสียงสวอย่ามาคิดว่าสวจะโหวตให้ใครหรือไม่อันนี้ดูกลางๆไหมหรือว่าเทไปทางไหนตอบยากอะค่ะคนที่4นะคะคุณกิตติศักดิ์รัตนวราหะค่ะบอกว่าต้องมีคุณสมบัติเบื้องต้นจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เป็นหลักถ้าใครมีคุณสมบัติตรงนี้สวจะพิจารณาสวทุกคนมีคุณวุฒิวัยวุฒิที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองได้ถ้าเกิดเลือกรอบแรกแล้วไม่ผ่านเช่นคุณสมบัติไม่ผ่านก็อาจมีการงดออกเสียงเช่นกกต.กำลังพิจารณาเรื่องร้องเรียนของคุณพิธาอะไรแบบนี้
โอ้อันนี้ระบุชัดถึงเคสของคุณพิธาเลยนะจะเป็นไปได้ไงเรื่องของการงดออกเสียง
โอ้ ใช่ค่ะ โอ้
แค่งดออกเสียงสำหรับสวนี่ก็สะเทือนแล้วครับ
ใช่ค่ะ
เกิดคำถามว่าสวจะออกฤทธิ์ด้วยวิธีการใดในแง่ของการเลือกนายกรัฐมนตรีได้บ้าง อย่างแรกคือสมาชิกทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมดโหวตสวน ไม่เห็นชอบรายชื่อนายกที่เป็นแคนดิเดตของพรรคก้าวไกล
อ๋อ
กรณีนี้ก็คือคุณพิธา
ค่ะ
2 สมาชิกทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมดงดออกเสียงหรือไม่เข้าประชุมในการประชุมเพื่อจะลงมติเห็นชอบคนที่จะเป็นนายกจากพรรคก้าวไกลเห็นไหม ได้ทั้งโหวตสวนได้ทั้งงดออกเสียงหรือไม่เข้าประชุม 3 ก็คือการโหวตเลือกนายกเนี่ยไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับถ้าไม่ถึง376ก็จะทำให้ไม่ได้นายกใหม่ตั้งรัฐบาลใหม่ไม่ได้ พลเอกประยุทธ์ก็จะรักษาการไปเรื่อยๆ ถ้าสวทำ3ข้อนี้ก็จะต้องเผชิญกับแรงเสียดทานเหมือนกันเช่นแรงกดดันจากสังคมโดยเฉพาะแฟนคลับก้าวไกล อาจจะเป็นไปได้ไหมมีม็อบนอกสภาการเมืองลงถนนชุมนุมกดดันกันมีกิจกรรมรูปแบบอื่นบานปลายกลายเป็นความวุ่นวาย ยกเว้นว่าสวเสียงแตกแล้วหันไปโหวตตามฉันทามติของประชาชนแต่ว่า เสียงแตกอย่างน้อยที่สุด21เสียงเนี่ย กรณีที่พรรคก้าวไกลไม่ใช้บริการพรรคภูมิใจไทยไม่จับมือกับสองลุงถ้าหากภูมิใจไทยยอมโหวตให้จะจบปัญหานี้ทันที21เสียงมันไม่พอ
อืม
ใช่ไหมครับ4ก็คือระหว่างที่มีการยื้อการตั้งรัฐบาลเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นแน่ๆอย่างน้อยๆในการโหวตครั้งแรกๆจะต้องอย่างเชิงดูท่าทีกันก่อนน่าจะเป็นไปได้ยากที่สวจะโหวตให้ผ่านทันทีอาจจะเปิดช่องให้พรรคอันดับ2อย่างเพื่อไทยขยับ เข้ามาเจรจาตั้งรัฐบาลแทนไหมเพราะถือว่าก้าวไกลยังตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จก็ได้ให้โอกาสพรรคลำดับที่1แล้ว
ค่ะ
ประจวบเหมาะกับกรณีของคุณพิธาถ้าไปมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีบนศาลรัฐธรรมนูญตรงนี้แหละน่าจับตามองจะเกิดการตั้งรัฐบาลย้ายขั้วเขย่ากันใหม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนอกจากแรงกดดันไปที่สวตอนนี้ยังมีแรงกดดันไปที่พรรคการเมืองนะผมยกตัวอย่างโพสต์ของผู้พันปุ่น
โพสต์ว่า
อยากเห็นการเมืองในอุดมคติเฝ้ารอทุกนาทีประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาใครจะเป็นสุภาพบุรุษประชาธิปไตยก่อนกันออกมาประกาศปิดสวิตช์สวเห็นไหม
ก็คือจะมาร่วมโหวตให้ฝั่งก้าวไกลเพื่อไทย
ใช่โดยที่ไม่ร่วมรัฐบาลไม่เอาเรื่องการเข้าร่วมรัฐบาลมาเป็นเครื่องมือต่อรอง
โหวตฟรี
คือนอกจากคนจะถามไปที่สวแล้วก็ถามไปที่พรรคอื่นๆว่าจะโหวตให้กับทางเพื่อไทยก้าวไกลโดยไม่เกี่ยวกับการร่วมรัฐบาลไหม
ค่ะ งานหนักของทุกๆคนในสภายังไม่จบเท่านี้จริงๆค่ะรอดูฉากต่อไปนะคะว่าจะมีอะไรพลิกให้ตื่นตะลึงกันอีกหรือเปล่านะคะ
ครับ